สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คิดถึงทุกคนมากๆเลย เพิ่งสอบเสร็จไปตัวหนึ่ง แล้วนี่เราจะมาทำอะไรกัน
วันนี้นะคะก็แบบว่าหลังจากที่คร่ำครวญกันอยู่นานนะคะ เพราะว่า ไม่ได้มีเวลามาอัด reaction เลยนะคะ แต่ว่า GOT7 เขาออกเพลงใหม่
ของ MV
แล้วคือแบบต่างคนต่างแบบนั่งแบบเออไม่ได้แล้วฉันอยากดูฉันอยากดู
มันหลายวันแล้วอะแก คือเราทนไม่ได้ เอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่า โอ้ แบมแบม อุ้ยนางยุกยอง
เฮ้ยทำไมหล่อจังอ่ะ ไอ้นั่นจูเนียร์หล่อมากจูเนียร์หล่อมากเมื่อกี้ใส่ชุดนั้นอะใส่ชุด
มาโอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้ยหล่อมากไอ้บ้า
걱정하지 마 다신 가지 않을 테니.
เฮ้ย เฮ้ย หล่อมากอ่ะ
주변에 들자 이제 내
โห
โอ้ยแจ็คสันหล่อขึ้นเยอะมาก
โอ้ย
พี่เจมี่
โอ้โห พี่หมา โอ้โหยองแจ
โอ้
โอ้โหหล่อมาก
ไอ้หนุ่มตีไอ้บ้า
โอ้บราด้วยมีบราด้วยอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ
หล่อดนตรีแปลกๆวะ อะไรรถเอ้ย
คว่ำหมอ
โอ้ยแจ็คสันหล่อมาก
หล่อมาก
결심 해 지금부터 영원까지
โอ้
I'm yours, you're mine.
โอ้โห
마음의 계약을 해. Let's sign it. Get the ink, get the pen.
หล่อมาก เหมือนตุ๊กตาเลยอ่ะ
น่ารัก
โอ้พี่มาร์ค กล้าวใจเวอร์โห
ชื่ออยู่ในน้ำยังหล่อเลย โอ้ยยองแจ
โอ้ยหล่อมาก
ไม่ไหวแล้วอ่ะชอบยองแจมาก
ใครอ่ะ พี่มาร์คโอ้โห โคตรพระเอกฟิกโอ้โห โอ้โห
โอ้ยยองแจหล่อมากคิวมีมากอ่ะ
โอ้โห
아직 내가 널 지켜줄 자신이 없어. 하지만 시간이 갈수록 분명히 더 선명히 I miss you girl. 계속
โอ้ยหล่ออ่ะเหมือนพระเอกละครเลย
ทำไมเดี๋ยวก่อนอยู่เขาเกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ เป็นอะไรอ่ะทำไมนอนอยู่บนเตียงอ่ะ
โหแบบโคตรเท่
น้องแบมโอ้โห โอ้โห Never ever
โอ้ยพี่มาร์คหล่อมากอ่ะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วว่าชอบมากเลยอ่ะ
โห แบมแบมแบบโคตรแมน
แบบโคตรเท่
เฮ้ยตื่นแล้ว
จบแล้วเหรอ
ฮะ
อย่าเพิ่งจบดิทำไมจบทำไมสั้นจังอ่ะ
ฮะ จบแล้วอ่ะ
3 นาทีครึ่งเองอ่ะ
หล่อมากอะ
ดูใหม่ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุยกับเขาก่อนเป็นยังไงดู MV ได้เป็นยังไงบ้าง
ดูใหม่อีกรอบ
เดี๋ยวก่อน
หล่อดูดิเนี่ยอยากจะหันกลับไปให้ดูเลยเนี่ยหล่อมากเลยเนี่ยตอนนี้หล่อมากเลยเนี่ย
โห
หล่อมากอ่ะแต่เพลงสั้นไป MV มันควรนานกว่านี้ดิ MV มันควรสัก5 นาทีดิ
เออบ้าแล้ว MV ไม่ใช่หนังสั้น เฮ้ยหล่อทุกคนเลยอ่ะหล่อจริง
คือแบบแกฉันไม่คิดว่าแจ็คสันจะแบบพีฆาตได้ขนาดเนี้ยไม่คิดว่าแบบเขาจะสามารถคิวฉันได้ขนาดเนี้ยแจ็คสันคือแบบว่าแจ็คสันคือดีงามมากคือปกติแบบ
อ๋อ
คิดว่าแบบแจ็คสันจะบ้าๆบอๆไปวันๆเว้ยแก
ไม่ใช่เว้ยแกคือแจ็คสันน่ะนางหล่อเว้ยแต่มันบ้าทุกคนก็เลยมองข้ามความหล่อของนางไปเข้าใจปะ
เออ แต่คือเพลงเนี้ยดูหล่อมากดูหล่อแบบ oh my god หล่อแบบโอ้ คิว
แล้วคือที่แบบคิวเลยคือมักเน่นะคะน้อยสองคนของเรานะคะแบมแบมแล้วก็ยูกยอมนางโตเป็นหนุ่มแล้วค่ะ
อืม
นางโตเป็นหนุ่มแล้วค่ะ
อะไรนะหมดสัญญาเดทแล้วด้วยเนี่ย
เรื่องนี้ละเอียดอ่อนนะคะพูดไม่ได้ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ว่าศิลปินเราจะทำอะไรอะไรยังไงเราก็จะสนับสนุนค่ะเรา
<laughs>
support ใช่ไหมคะทุกคนเพราะเราเป็นแฟนคลับที่น่ารัก
แล้วก็คือก็ จริงๆอ่ะรู้สึกว่าจังหวะช่วงดนตรีท่อนหัวแปลกๆเว้ยมันเหมือนจะหยุดแล้วมันก็จะมีดนตรีหรือเหมือนจะหยุดแล้วก็จะมีดนตรี แต่รู้แค่ว่าหล่อมาก
เพลงนี้แต่งโดย
ลุงผัก
ลุงผักค่ะ
ดี เพลงดีหรอ เออผู้ชายดี
ผู้ชายค่ะดี คือขอโทษนะทุกคนเราไม่ได้โฟกัสที่เพลงท่าเต้น MV หรืออะไรเลยเราโฟกัสแค่หน้าผู้ชายจริงๆโอ้ยดีอ่ะ
คือดีมากอะคือรู้สึกว่า oh my god คือแบบเอามงลงไปเลยมงลงไปเลยคือแบบว่า โอ้ยแกเนี่ยให้ดูนี่คือตอนเนี้ยคือแบบ
เฮ้ย
เป็นแบดบอยมากคือ ยุกยมดูเป็น bad boy ที่แบบว่า พราวเสน่ห์อะแก ฉันชอบ ชอบมากเลยดูดิ
แกพี่มาร์กอะปกตินางก็หล่ออยู่แล้วใช่ป่ะแต่มันจะมีช่วงหลังๆที่นางออกจะแบบน่ารักคุกกี้แต่ MV
มูมิ
นางหล่อมากแกนางแบบเซ็ตผมเปิดขึ้นแล้วก็แบบใส่ชุดเท่ๆแล้วแบบโอ้ยแก แล้วคือแบบตอนที่
ดำน้ำว่ายน้ำ
ดำน้ำอย่างกับมิสเตอร์เกรย์อย่างกับพระเอกฟิกอีบ้า
แก
หล่อ
แต่ทำไมฉันไม่ค่อยเห็นพี่เจในเพลงนี้เลยวะ
พี่เจบีออกน้อยเนาะ
พี่เจบีออกน้อยมากอะ
แต่ก็หล่อเหมือนเดิม
คือออกมาท่อนฮุกแล้วก็แบบว่าฉันไม่ค่อยได้เห็นหน้า close up เดี่ยวๆของพี่เจบีเลย แบบว่าโอ้ยยองแจ
โอ้ยองแจ
ที่รักของหนู ยองแจ
ยองแจนางก็หล่อ
คือแบบ โอ้ยเราคือดูสีผมผมทองแบบทองสวยอะทองส้มๆอะคือสวยเออ
ผม ส้มปะ ผมสีนี้เกิดเนาะ
ชอบอะคือมันแบบ โอ้แต่ตอนจบแบมแบมคิวฉันมากตอนจบแบมแบมที่เข้ามาแบบ
จริง
แล้วก็มีควันพ่นออกมา
เห็นแค่ตา
เออโคตรหล่อ
โอ้ ไอ้บ้า
ไอ้บ้าเอ้ย
ไอ้บ้า
บายเดิน
เอาเป็นว่าเป็นไงคะ
ชอบค่ะทุกคนอย่าลืมไปดูนะอย่าลืมไปดูนะเพลงนี้ต้องดูจริงๆเว้ย
ปล่อยมาแค่4 วันนะคะ8 ล้านแล้ว หรอน้ำตาจะไหล
เราต้องให้กำลังใจ GOT7 กันต่อไปนะคะทุกคนขอให้ทุกคนนะคะช่วย support GOT7 ของพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็กดติดตามพวกเราเพื่อจะได้ดู MV ต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ